Gotta keep the flame on max. I'ma keep it going till there ain't nothing left. Going till there ain't. Gotta keep the flame on max. I'ma keep it going till there ain't nothing left. Going till there ain't. Gotta keep the flame on max. I'ma keep it going till there ain't nothing left. Going till there ain't. Gotta keep the flame on. Gotta keep the flame on. Gotta keep it, gotta keep it, gotta keep it. Flame on.
Gotta keep the flame on.
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับผมก๊อฟเมกะโมโตครับ
ผมอุ้มเมกะมอโตครับ
ต้องบอกว่าวันนี้เป็นวันหยุดที่แสนจะสดใสเหลือเกิน
สดใสมาก
ดูท้องฟ้าสิ
<laughs> สดใสจริง
แทบละลาย
ใช่
อากาศร้อนๆแบบนี้นะผมจัดของถูกให้กับคุณผู้ชมนะครับให้เพื่อไปดับร้อนกันผมต้องบอกเลยว่ารถคันนี้เนี่ยที่เราเอาเข้ามาอุ้มเป็นรถที่สวยมาก
ครับ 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 สวยจริงพี่สวยมาก
และคุณผู้ชมไม่สามารถไม่ใช่ว่าไม่สามารถหาสภาพนี้ได้ยากดีกว่าในท้องตลาด
ใช่ เพราะรุ่นนี้เราห่างไปห่างหายไปนานมากนะ เพราะมันไม่เจอสวยๆเข้ามาเลย
ใช่ คือที่ห่างหายไปนานเนี่ยเพราะว่าเราคัดเลือกสภาพให้ได้ตามเขาเรียกว่าได้ตามเกรดที่เราอยากได้นะครับวันนี้จัดมาให้แล้วกับคุณผู้ชมนะครับกับเจ้าคันนี้นะครับเจ้าเบนซ์นะครับ
ใช่ ใช่ครับ ใช่ ครับ
W สองศูนย์สี่ นะครับคันนี้นะครับจะเป็น C สองร้อย ไม่ใช่ สองร้อย ธรรมดา สองร้อย Kompressor และก็ยังเป็นตัวแพ็กเกจ Elegance อีกต่างหากโอ้โห
ครบมากครบเลย
รถเป็นปีสองพันสิบ
ใช่
และต้องบอกคุณผู้ชมว่ารถคันนี้นะครับเป็นรถแค่สองมือเท่านั้น
ครับ
กุญแจสองดอกคู่มือ book service ครบครบโอ้โหหาสภาพนี้จากไหนเดี๋ยวผมให้น้องอุ้มพาเดินชมตอนนี้เลยนะครับ
ครับผม อ่าครับผมเรามาเริ่มกันที่ตัวรถนะครับนี่เริ่มจากด้านหน้าก่อนเลยกระจังหน้าโลโก้คันนี้นะครับเป็นแบบดาวจมนะเขาเรียกว่าอะไรได้ความอารมณ์แบบรถสปอร์ตเลยนะครับผม
ใช่ก็คือดูไม่ผู้ใหญ่มาก
ใช่แล้ว
นะครับ
บวกกับก็ได้กระจังหน้าโลโก้เบนซ์ใหญ่ๆอย่างนี้ยิ่งดูสปอร์ตเข้าไปใหญ่เลยนะแล้วก็นี่กระจังหน้าโครเมียมสวยๆเลยชัดๆเลยไม่มีแตกหักนะ
อ่า ต้องบอกว่ารถคันนี้เนี่ยกระจังนงกระจังหน้าเนี่ยสวยมากเงาจริงๆ
ใช่ สวยมากแล้วก็ทะเบียนนี้เลขสามตัวนี้ให้ไปเลยนะครับผม
นะครับ อ่านี่ให้เขาเลยเหรอ
ใช่ให้เลยสวยๆเลย
เลขหนึ่งห้าสี่
ครับ
เลขสามตัวทะเบียนสวยคุณผู้ชมเอาไปเลยครับทางร้านให้ฟรีไปเลยครับพร้อมรถนะฮะ
ใช่แล้วก็คันนี้นะครับมาพร้อมเซ็นเซอร์หน้าแบบหกจุดนะก็นี่หนึ่ง สอง สามอยู่ครบๆนะใช้งานได้ปกติด้วย
อ่า แล้วก็ฝั่งนู้นอีกสามนะ
ใช่ฝั่งนู้นอีกสามนะครับผมอ่ะข้างล่างก่อนเลยโครเมียมชิ้นนี้สวยมากนะเงาๆเลยแล้วก็ดูตัดหมอกนะครับสภาพสมบูรณ์ไม่มีแตกหักนะ
อ่า
นี่ต่อที่ไฟหน้าไฟหน้าสวยๆใสๆนะครับผมสภาพสมบูรณ์เลย นี่ตอนนี้คือเรารีวิวกันกลางแดดนะผู้ชมน่าจะเห็นนะว่าแบบหูสีสวยมากนะ
ใช่ ก็คือให้คุณผู้ชมดูไว้เลยว่าสีเนี่ยเขาสะท้อนและเงาทั้งคันนะครับตำหนิเนี่ยน้อยมาก
ใช่ ครับผม โหคันนี้ผมให้ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยแบบสภาพสี
ใช่แทบจะไม่เห็นตำหนิของสีเลยนะฮะ
ใช่ครับผมนี่ต่อที่ล้อหน้านะอันนี้นะครับได้เป็นล้อยางของคัมโฮปียี่สิบเอ็ดเลยนะนี่นี่นี่
อ่า ก็คือต้องบอกคุณผู้ชมว่ายางเนี่ยเพิ่งเปลี่ยนมาสดๆร้อนๆ
ใช่ ใช่ครับผม
นะครับเป็นยางของปีนี้ปีล่าสุดเลย
ใช่แล้วก็เป็นล้อขอบสิบแปดล้อ Mercedes-Benz นะครับสภาพสีล้อสวยๆเลย
อ่า มันดูเต็มนะมันดูเต็มเนี่ยถอยให้ดูดูเต็มเห็นไหม
ใช่ พอมันเป็นสีแบบผมจำเฉดสีนี้ไม่ได้เขาเรียกว่า Hyper Black หรืออะไรเนี่ยโหดูรถดูสปอร์ตมาก
เออ ใช่
แล้วก็นี่นะครับไฟเลี้ยวสภาพสวยๆเลย
อ่านะฮะ
นี่มีไฟเลี้ยวในตัวนะ
ไฟเลี้ยวก็ยังใช้งานได้ปกตินะครับคุณผู้ชม
ใช่ครับเมื่อกี้พี่ก๊อฟเลยไปนี่นี่นิดนึงนิดนึงนี่คันนี้ที่บอกไปครับเป็นอ่า
อ่า
Elegance นะครับ
อ่า
นี่เพจเขาอยู่ครบๆเลย แล้วก็นี่ดูโครเมียมด้านข้างนะสภาพสวยสมบูรณ์เลยนะครับ
โอ้โหสวยจริงๆ
สวยจริงคือสีมันสวยมากแล้วนี่เรารีวิวกลางแดดอย่างนี้แบบเห็นชัดแน่นอนว่าสีสวยๆเลยครับผม
แล้วก็จะมีคันกันขอบประตูมาให้ด้วย
นี่นี่เป็นเบนซ์นะ
ตัวนี้มีประโยชน์นะบอกคุณผู้ชมเลย
จริงสำหรับบางคนที่อยู่ในคอนโดหรืออยู่ในพื้นที่แคบเวลาเราเปิดไปตรงเนี้ยมันจะชอบโดนสีทำให้ตัวรถถลอก
ใช่มันชอบกระเทาะ นะฮะ
ครับนี่คมสันสวยๆนะสภาพสวยงามเลย
เฟี้ยวจริงๆ
ครับมาต่อกันที่ฝั่งด้านซ้ายนะครับผมนี่เริ่มจากไฟหน้านะสภาพสวยสมบูรณ์เช่นกันนะครับและเมื่อกี้ที่ผมบอกเซ็นเซอร์มีทั้งหมดหกจุดฝั่งนู้นสามนี่อีกหนึ่ง
อ่า
สอง สามนะครับสมบูรณ์ใช้งานได้ครบเลย
ครบนะ ต้องบอกว่ารถคันนี้เนี่ยผมอยากให้คุณผู้ชมเนี่ยได้มาเจอตัวจริงมากๆและทดลองขับ
โอ้โห ใช
เครื่องเกียร์ช่ว่งล่างเนี่ยผมบอกเลยว่า คือน้องๆออกมาจากศูนย์อ่ะ
ใช่คือจะบอกว่าป้ายแดงเลยก็เกรงใจรถป้ายแดงเขาอะเนอะ
ใช่
แต่ใกล้เคียงบอกได้เลยว่าใกล้เคียงมากจริงครับผม
แล้วก็ที่สำคัญรถคันนี้วิ่งน้อยด้วยนะ
ใช่ครับอ่านี่สภาพล้อสวยๆเช่นกันนะเป็นยางปียี่สิบเอ็ดเหมือนกันนะครับผม
เดี๋ยวให้ดูอืม
นี่สภาพสีตรงฝั่งนี้ก็สวยงามเช่นกันนะนี่โลโก้ Elegance ก็ยังอยู่นะครับ
โอ้โห
แล้วก็พี่ก๊อฟขอตรงนี้เลย
อ่า
นี่ยี่สิบหกพฤษภาคมสองห้าหกห้
อ่า
ภาษีนี่แทบจะเต็มปีหนึ่งเต็มๆอ่ะ
ใช่
อยู่ก็ได้ยาวเลย
ก็คือคุณผู้ชมเอาไปก็ได้ยาวๆ และสิ่งที่ไหนๆน้องอุ้มพูดถึงภาษีแล้ว
ใช่ ครับ
ประกันรถคันนี้ยังมีอยู่
มีประกันด้วย
สองบวก
โอ้โหก็
แถมให้กับคุณผู้ชมไปด้วยเลย
ใช่ก็ถ้าส่วนใหญ่ประกันก็จะอายุใกล้ๆกับภาษีครับก็ใช้ได้เกือบเต็มปีเช่นกัน
ใช่ ก็คือครบๆกันไป
ใช่แล้วก็นี่เดี๋ยวนะเดี๋ยวผมล็อกรถนะปึ๊บ
อ่า
เนี่ยกระจกก็พับออโต้นะใช้งานได้ปกติเลย
อือหือ
พอผมปลดล็อกปึ๊บผมเปิดประตูเนี่ยกางออก
ก็จะกางออก
ก็ใช้งานได้ปกติเช่นกัน
ใช้งานได้ปกติ โอ้โห
สมบูรณ์มากแล้วก็นี่สี
เหลือร้าย
สีฟิล์มมองงี้เห็นไหมสวยๆเลยนะ
อ่าฮะ
แล้วก็นี่ครับสีฝั่งนี้สวยงามเช่นกันนะโครเมียมก็สวยๆทุกชิ้นเลยสภาพสมบูรณ์ครับผม
ครบจริงๆ อยากให้คุณผู้ชมมาชมจริงๆนะ โอ้โห ผม present จริงๆเลยคันนี้
ใช่ นี่มาต่อกันที่บั้นท้ายนะครับผมนี่เริ่มโลโก้เลย C สองร้อย Mercedes-Benz Kompressor อยู่ครบๆสวยๆนะครับผม
แล้วก็บั้นท้ายเขานะครับ ต้องบอกคุณผู้ชมว่าแม้กระทั่งไฟธงไฟท้ายเนี่ย
สวยนะ
สวยนะดูสิ
ใช่สวยสมบูรณ์เลย
โอ้โห
นี่แล้วก็ข้างหลังนะมีเซ็นเซอร์มาเช่นกันนะครับมีสี่จุดก็คือหนึ่ง สอง สาม สี่ก็อยู่ครบๆและใช้งานได้ปกติเช่นกันนะครับผม
อ่า ใช่
นี่เส้นโครเมียมก็สวยเช่นกันนะสวยๆเลยแล้วก็นี่นี่นะ
เปิดจากรีโมทนะฮะ
ปึ๊บอุ้ยไง
ยังใช้งานได้อยู่
เด้งๆสวยๆเลยครับผม
รู้สึกว่าของเบนซ์เนี่ยเขาค่อนข้างจะเด้งแรงนะ
ใช่
นะ
สบายเลยครับผม
ไหนลองดูอีกทีสิ
อ่ะอีกทีอีกทีนี่นะปิดก็เบาๆนะกรึบอ่ะแล้วผมกดด้วยรีโมทอ่า
อ่า แน่นอนเลย
ไม่ต้องมาเสียเวลายกก็คือเปิดแล้วก็ใส่ของได้เลย
อ่า นะฮะ
อ่าแล้วก็ดูข้างในนะนี่คือยังไม่ต้องเห็นภายในเอาแค่ท้ายเลย
อ่า
เขาทำเขาเรียกเขาปูพรมแบบสามมิติมานะ
สามมิติ
ใช่ก็คือแบบสภาพปูมาสวยๆเลยนะครับผม
ผมสามมิติอันนี้ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมคนไหนเคยเห็นที่เขารับติดอยู่ตามเพจเนี่ยไม่ถูกนะ
ครับ ใช่ถ้ายิ่งเป็นตรงรุ่นเนี่ยยิ่งจะมีราคากว่าที่เป็นแบบสำเร็จรูปแบบ
ใช่
ทั่วไปทั่วๆสำหรับรถทั่วๆไปแต่คันนี้คือเขาตัดตรงรุ่นมาเห็นไหมจะเข้าพอดีช่องหมดเลย
ใช่ไม่ถูก เออ
ก็สภาพเขาพรมด้านหลังสวยงามเลยนะครับ
อ่า เดี๋ยวขอดูด้านล่างครับ
อ่าเดี๋ยวให้ดูข้างล่างเปิดชั้นแรกปุ๊บนี่ก็ยังมีถาดอีก
อ่า
เป็นถาดพลาสติกให้ด้วยนะแล้วก็อีกชั้นหนึ่งพรมเดิมโรงงานก็ยังอยู่
ครบเลยอ่ะ
นี่สามชั้นเลยนะเนี่ยอ่าเปิดปุ๊บนี่นี่ยังอะไรเดิมก็ยังอยู่นะครับผม
อ่า
แล้วก็ตัวไอ้ตัวนี้ก็ยังอยู่นะแม่แรงยังอยู่เครื่องมือก็ยังอยู่นะครับผม
แล้วต้องบอกคุณผู้ชมว่ารถคันนี้เนี่ยเดินทางด้วยน้ำมันล้วนตั้งแต่ออกมาจากโรงงานไม่เคยผ่านการดมแก๊สนะครับคุณผู้ชม
ใช่ ใช่แล้วก็นี่ด้านหลังสวยๆนะนี่ไอตัวไฟฉุกเฉินก็ยังอยู่นะครับผมสมบูรณ์เลย
ครบจริงๆ
มาต่อกันทางด้านเครื่องยนต์นะครับผมเครื่องยนต์คันนี้นะครับจะเป็นเครื่องรหัส เอ็ม สองเจ็ดหนึ่ง นะเป็นเครื่องยนต์
อ่า
หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี เบนซินสี่สูบ
อ่า
แต่ว่า หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี ของเขาเนี่ยไม่ใช่ว่าจะอืดเลยนะเพราะเขาได้ระบบคอมเพรสเซอร์ตัวนี้มาช่วยอัดอากาศเพิ่มเข้าไป
ต้องบอกว่าคอมเพรสเซอร์เนี่ยขับมันมากมันจะคล้ายระบบคล้ายๆกับเขาเรียกว่า
ใช่
supercharge
ใช่ครับก็คือ
คล้ายๆนะ
ใช่ก็เอาง่ายๆเครื่องยนต์ตัวนี้มันเป็นเครื่องบล็อกเดียวที่อยู่กับพวก เอส แอล เค เลยนะ
ใช่ เพราะว่ามันเป็นตัว ฝาดำ
และเป็นฝาล่องอ่า
และเป็นฝาร่องอ่านี่คุณผู้ชมสังเกตดูง่ายๆ
ใช่
นี่คือเครื่องเดิมจากโรงงานนะครับคุณผู้ชม
นี่สภาพสวยๆแห้งๆเลยนะครับผมแล้วก็คันนี้รับประกันเช่นเคยเดินทางไกลน้ำไม่ดันควันไม่ไหลแน่นอนครับผม
โอ้โห การันตีแน่นอนและต้องบอกคุณผู้ชมว่าถ้าเกิดว่าใครจะนัดดูรถคันนี้นะ
ใช่ ครับ
จะนัดดูได้สองที่
ครับ
ไม่ที่เต็นท์รถยนต์ของเรา
ครับ
ก็ที่สายไหมที่บ้านผมเพราะว่าคันนี้เนี่ยคุณภรรยาใช้อยู่นะฮะ
<laughs> ใช่ก็คือคุณคุณภรรยาพี่ก๊อฟยังบอกเลยอยากได้เนอะ
คือตอนนี้คือคุณผู้ชมเขาก็แบบว่าเฮ้ยพวกคุณเก็บกันเองจริงเหรอเก็บกันเองทุกคันจริงๆเหรอเวลาพูดผมต้องบอกคุณผู้ชมว่านี่คือเรื่องจริง
ครับ ครับ
ถ้าเกิดคันไหนเราอยากจะเก็บเราเก็บ
ก็ถ้า ก็ที่พี่ก๊อฟแจ้งเมื่อกี้ถ้าสมมุติบอกว่าลูกค้าดัดดูที่สายไหมนั่นแหละจอดเพียบเลย
ก็ใช่คุณไปดูที่บ้านผมเองแล้วกันใครจะซื้อคันนี้
แล้วจะได้รู้จะได้เชื่อได้จริงว่าเก็บจริงๆ
เออ มาเริ่มจากฝั่งแผงประตูฝั่งด้านซ้ายนะครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เนี่ยแผงประตูฝั่งด้านซ้ายต้องบอกคุณผู้ชมว่าสภาพกริบมาก
ครับผม สวยสวยมาก
ดูสิดูสิผมจะซูมให้ดูลายไม้แล้วก็ตะเข็บเขานะ
ครับ
ไม่มีลอกไม่มีร่อนดูสิ
ใช่ คือสภาพที่ที่ผมบอกว่าน้องๆป้ายแดง
ใช่
สภาพสมบูรณ์มากครับผม
ดูสิ ช่องลำโพงลำโพงนะฮะ
ใช่
ไฟด้านล่างก็ยังอยู่
อ่าใช่ครับผม
โอ้โห สวยจริงอ่ะเดี๋ยวเทสระบบไฟฟ้าครับ
เริ่มจากลงนะครับ อ่า
อ่าลงนะครับ
ลื่นๆเลยครับนี่กด auto นะ แล้วก็ขึ้นครับ
ขึ้นครับ
ขออนุญาตลงอีกสักรอบนึงครับ เพื่อ test กระจกมองข้างปรับไฟฟ้านะครับ
อ่า
ครับผม อ่าผมปรับไปทางซ้ายนะครับ
ซ้าย
ไปทางขวา ขึ้น ลงอ่าใช้งานได้ปกตินะครับ
อ่า มีบางคนคุณผู้ชมเนี่ยเข้ามาใหม่
ครับ
นะครับจะถามว่าเฮ้ยคุณมา test อะไรพวกนี้ไร้สาระให้ผมดูทำไม
ครับ
ผมจะต้องบอกคุณผู้ชมว่าเราจะ test ระบบไฟฟ้ารถทุกคันให้คุณผู้ชมได้ดูว่า
ใช่
รถเราสมบูรณ์แค่ไหน
ใช่ครับผม
เพราะถ้าเกิดว่าคุณไปทำเองเนี่ยเวลามันไม่สมบูรณ์เนี่ยมันมีค่าใช้จ่าย
ครับ ใช่
นะฮะต้องให้ดูว่า option เราใช้ได้จริงๆ
ใช่ครับผม
ใครกล้าทำบ้างไหมล่ะเอาสิ
อ่าใช่ให้ดูทุกจุดเลยว่าใช้ได้
ที่ไหนกล้าทำไหมล่ะให้ดูจุดเนี่ยว่าใช้ได้ไม่ได้
ใช่ครับผม
อ่ะเดี๋ยวต่อตรงเบาะ
นี่ดูสภาพหนังเบาะนะสวยผมบอกเลยว่าสวยมากสะอาดตาดูมากๆนะครับผมดูนี้นะได้ไม่มีโยดไม่มีขาดนะครับผมสภาพสวยๆเลย
อ่า โอ้โห โอ้โหแจ่มแจ่มจริง
นี่หนังสวยๆเลยนะแล้วแบบไม่มีขาดไม่มีแบบแตกลายงานอะไรอย่างนี้เลยนะ
อ่านะฮะเดี๋ยวเรามาดูทางด้านระบบไฟฟ้าของเจ้าเบาะคนนั่งกัน
ครับเริ่มจากเดินหน้านะครับ
ครับผม
ปรับนี่คือปรับตรงนี้นะ
นี่ ปรับตรง
ใช่ปรับที่แผงประตู
อ่า
ประตูนะครับ
นะ
เดินหน้านะครับ
ถอยหลังครับ
ครับ
ยกขึ้นครับอ่า พอลงครับผม
ลดลงนะครับ
ก็มาต่อที่พนักพิงนะครับ นี่
พนักพิงใช้งานปกติ
อ่า
แล้วก็มองบนนิดนึงครับ
หัวหมอน
หัวหมอนครับ ปรับไฟฟ้านะครับ นี่
โอ้โหมันขึ้นได้สูงนะ
ใช้งานได้นะครับ
ใช่นี่แล้วลื่นๆปกติเลยนะ
ปกติเลยนะครับ นี่
โอ้โห คือตัวนี้เนี่ยออปชั่น Elegance เนี่ยเขาให้มาครบนะ
ใช่แล้วขอพี่กอทางประตูแผงประตูอีกครั้งหนึ่งพี่
เออ
คือปกติที่เราจะเจอรถอ่าที่เป็นเบาะไฟฟ้า
อ่า
memory อ่ะมักจะชอบอยู่แต่ฝั่งคนขับ
ใช่
แต่คันนี้มี memory มาให้ฝั่งคนนั่งด้วยนะ
ครบ
นี่ memory ได้ถึงสามตำแหน่งเลยนะ
นะฮะ ใช่
หลายตำแหน่งเลย
อ่า นะฮะ
นี่มาต่อกันที่คอนโซลนะครับผมนี่ดูจากช่องแอร์เลยสภาพสมบูรณ์นะนี่ไม่มีแตกหักนะครับสภาพคอนโซลสวยๆเลย
คอนโซลนี้ไม่มีเหนอะหนะนะ
ใช่ครับผม
สวยครบปิ๊งจริง
ใช่แล้วก็
ดูสิ
นี่ตรงนี้นะสวยๆเลย แล้วก็
เซ็นเซอร์ยังอยู่ด้วย
ใช่อันนี้เซ็นเซอร์หน้าที่ผมบอกว่ายังใช้งานได้ปกตินะครับเดี๋ยวเอาไว้ตอน
อ่า
test drive เดี๋ยวผมทำให้ดูแล้วก็อีกสิ่งหนึ่งที่แบบ
อ่า
เราเคยรีวิวคันอื่นๆไปเนอะตรงนี้เป็นเก๊เก็บของแต่คันนี้ไม่ใช่นะครับ
อ่า ใช่ อันนี้เก็บอะไรอ่ะ
นี่ไงมันเก็บจอของเขาอยู่ในนี้
นี่เลยนะฮะ
นี่เห็นไหมอันนี้ไม่ใช่เตือนอะไรนะอันนี้เขาเตือนว่าให้เราจอดแล้วเราให้ค่อยปรับสัญญาณวิทยุอะไรอย่างนี้
อ่า นี่เห็นไหม
เห็นไหมนี่นี่ผมหมุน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 เห็นไหม
นี่ก็คือเราใช้
นี่ตรงนี้
control จากตรงนี้
ใช่
นะครับ โอ้ ดูไฮโซมาก
ใช่ก็ยังใช้งานได้ปกตินะครับผมสภาพสวยๆเลย
อ่า แล้วก็ให้ดูช่องแอร์นะครับคุณผู้ชมครับ
นี่เดี๋ยวช่องแอร์ฝั่งนี้ก็สมบูรณ์เช่นกันนะครับนี่ไม่มีแตกหักนะปุ่มสวยๆเลยแล้วก็ control แอร์นี้ก็ปกตินะครับเป็นแบบหมุนงี้แต่ว่าเป็นแบบ
อ่า
auto นะเป็นแบบ
อ่า
แต่ว่าเป็นแบบหมุนนะครับผมนี่ลายไม้สวยๆเลยนะครับหัวเกียร์สวยๆเลย
คือต้องบอกคุณผู้ชมว่าเครื่องเสียงวิทยุเดิมจากโรงงานที่เขาให้มาเนี่ย
ครับ
พูดตรงๆเลย เสียงโคตรดี
ใช่เสียงแบบใช้ได้เลยครับผม
ไม่ต้องไปเปลี่ยนเลย
ใช่แล้วก็นี่นะตรงนี้ก็ยังอยู่ครบนะครับนี่
นะฮะ ปกติม่านตัวนี้เนี่ยจะหักกันหมดแล้วนะ
ใช่ไม่หักนะนี่ปกติเลย
อ่า
เก๋ข้างก็ใช้งานได้ปกติปึ๊กนี่สวยๆเลยครับผมสมบูรณ์มาก
ครบ หาแบบนี้จากไหนอะอยากรู้เลย หาจากไหน
นี่จากเมกาเนี่ยคันนี้เลย
มาถึงทางด้านฝั่งประตูทางด้านคนขับกันบ้างนะครับคุณผู้ชมครับ
ครับผม
ฝั่งนี้ก็สวยงามไม่แพ้ฝั่งนู้นเช่นกันนะครับ
ใช่ ลายไม้ลายหนังสวยๆเลยนะ
ดูสิ ลายไม้ ลายหนัง
ไฟประตู
ไฟด้านล่าง
ช่องลำโพง
ช่องลำโพง
ครบครบ
ครบนะครับ ปุ่มนะครับคุณผู้ชมนะครับ มีอยู่แค่หนึ่งปุ่ม ที่มันรู้สึกว่ามันอาจจะลอกไปนิดนึงนะฮะ
ครับผม
ตรงนี้นะครับ ไปเก็บกันเอาเอง แต่ผมว่ามันไม่น่าเกลียดเลย
ใช่ ใช่
รถปี สองพันสิบ ตำหนิมีแค่เนี้ย
ครับ
โอ้โห นี่ให้ดูกันชัดๆนะ
ใช่ปุ่มล็อกแค่นี้ก็คือถ้าแบบผู้ชมอยากให้ทางร้านฝากเก็บก็ได้นะค่าใช้จ่ายก็ไม่ได้สูงอะไรนะครับ
ได้ ใช่ครับ อ่า จัดไประบบไฟฟ้า
เริ่มจากลงนะครับ ลื่นๆเลย อ่า แล้วก็ขึ้นครับ
ครับ
ขออนุญาตลงอีกสักรอบครับ เพื่อเทสกระจกมองข้างปรับไฟฟ้านะครับ
ครับ
อ่า เริ่มจากขวาครับ ซ้ายครับ
ซ้าย
ขึ้นครับ ลงครับ แล้วก็ยังสามารถพับได้ด้วยนะครับ นี่ทั้งสองข้างเลยนะ
สมบูรณ์นะครับ
นี่
เอ๊ะเรานี่พูดดีจังเลยอ่ะ มาเป็นพิธีกรแทนหน่อยได้ไหม แน่นอนว่ะ
ครับผมน่ามาต่อกันที่เบาะหนังข้างในนะ
อ่า
อันนี้คือฝั่งฝั่งคนขับ ซึ่งมันต้องเป็นเบาะที่ใช้ที่สุดของรถทุกคันอยู่แล้ว
อ่า
แต่ดูเป็นไงโหบอกได้เลยลายได้สวยๆนะครับผม หนังสวยๆเลย
โอ้โห
ไม่มีขาดไม่มีแบบแตกหักรายงานเลยนะ นี่นะครับ สภาพหนังสวยๆดูสะอาดตามากๆคันนี้
คือสวยและเป็นหนังเดิม
ใช่
ไม่ได้ผ่านการหุ้มใหม่หรือทำสีเบาะ
ครับผม
นี่คือเบาะเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับ
ใช่
อ่ะ จัดไปโลไฟฟ้า
ครับ
ครับผมเริ่มจากเดินหน้าครับผมนี่ถอยหลังครับ
สมบูรณ์ไหม
ยกเบาะขึ้นครับ ลงครับ แล้วก็มาต่อที่พนักพิงนะครับ ปรับไฟฟ้านะครับนี่ใช้งานได้นะครับ
ครับ
แล้วก็มองบนครับ หัวหมอนครับนี่
หัวหมอน
ยกขึ้นครับ
อ่า
แล้วก็ลงครับผม
อ่าไหนๆน้องพันอยู่ที่เบาะไฟฟ้าแล้วพี่รบกวนน้องพันหน่อย
ใช้งานได้หมดนะครับ
น้องพันเลื่อนหน้าให้เยอะๆเลย
อ่าเลื่อนหน้านะ
อ่า
เลื่อนหน้าเยอะๆนะ เสร็จปุ๊บ แล้วดูพวงมาลัยนะ ผมปรับลง
อ่า
ผมปรับออก รบกวนน้องพันกดเลขหนึ่งค้างให้พี่หน่อย
เลขหนึ่งนะครับ
นี่นะ เห็นปะผมจะกดตำแหน่งเดิมเอาไว้
อ่า
อ่า เป็นไง ใช้ได้ครบทุกตำแหน่งนะ
memory ก็คือยังใช้ได้ครบอยู่
ใช่ แล้วคือ memory เนี้ยมันจะทำงาน สาม จุดก็คือเบาะ มีพวงมาลัย
อ่า
แล้วก็มีกระจกข้าง เวลาเรา
อ๋อ ก็คือกระจกข้างก็ปรับให้ด้วย
save ไว้เนี่ย ใช่ รบกวน
ออโต้
น้องพันลองปรับให้มันเพี้ยนเลย ลอง
อ่า
ลองปรับเพี้ยนๆเลยนะครับ
ปรับกระจกข้าง
ผมจะปรับมาทาง
อ่ะ ซ้าย
ซ้ายสุดเลยนะครับนี่
อ่ะแล้วก็ปรับขึ้นอีกสักทีก็ได้ ให้มันเพี้ยนหลายๆทิศ
ขึ้นหน่อยขึ้นหน่อยอ่ะ
อ่ะรบกวนน้องพันกดเลขหนึ่งครั้งให้พี่เหมือนเดิม
คุณผู้ชมไม่เชื่อนะครับ กดเลขหนึ่งครั้งนะครับดู
ครับ
นี่
เห็นไหมมันจะวิ่งกลับตำแหน่งเดิมที่เรา
มันก็จะปรับเอง
save ไว้
ดูสิ
ไงสมบูรณ์
เออ
ใช้งานได้นะครับผม
นะ
เฟี้ยวจริงๆนะฮะมันจะหายากนะที่มันใช้งานได้ทุกอย่าง
ใช่ ใช่ครับผม
เดี๋ยวให้คุณผู้ชมได้ดูระบบพวงมาลัยไฟฟ้าอีกรอบนึงอะ
อ่ะครับผมพวงมาลัยไฟอยู่ตรงนี้นะ นี่ผมขึ้น ผมลง แล้วก็ปรับขึ้นเฮ้ยปรับลงก่อนเมื่อกี้ขึ้นสุดแล้ว ลง แล้วก็ขึ้นนะครบทุกทิศทางนะครับผมใช้งานได้ปกติเลย
อ่า มาดูทางด้านของเรือนไมล์กันนะคุณผู้ชม ต้องบอกคุณผู้ชมว่าเรือนไมล์เนี่ยใสกริบมากคันนี้
ครับ
โอ้โหดูสิ
ใช่
ไม่มีตำหนิเลยอ่ะ
แล้วคือ ใช่แล้วหน้าจอมาโชว์ฟังก์ชันอยู่นะ นี่เราเปิดวิทยุไว้ใช่ไหมเนี่ยผมเลื่อนเห็นปะเปลี่ยนสัญญาณคลื่นวิทยุไป
อ่า
เสร็จผมถอยออกเนี่ยเป็นหน้ากิโลรวมที่เราแจ้งไว้ก็คือคันนี้วิ่งมา
อ่า
หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพันเก้าร้อยสิบแปด กิโลแท้ๆนะ
ต้องบอกคุณผู้ชมว่าเลขไมล์น้อยมาก
ใช่
รถวิ่งไม่ถึง สองแสน
ใช่ครับผม
แสนห้าหมื่นกว่ารถปี สองพันสิบ ได้สภาพนี้ผมถือว่าสุด
ใช่
และการันตีให้กับคุณผู้ชมด้วยว่าไมล์แท้ๆ
ใช่ครับ
ไม่มีกรอไมล์การันตีครับ
ใช่ครับผม แล้วก็รบกวนพี่ก๊อฟนี่เลย ขอดูเลขตัวถังสี่ตัวท้ายผมหน่อย
อ่า นี่
สี่ตัวท้ายคือ
หกหนึ่งหนึ่งห้า
อ่าครับผมนี่ผมเช็คให้แล้วก็คือนี่นะครับหกหนึ่งหนึ่งห้านะ
อ่า อ่า
เป็น C สองร้อย Compressor เป็นรถสเปคไทยนะ ก็คือผู้ชมถ้าเกิดอยาก service หรืออะไรเข้าศูนย์ Benz Thailand ได้เลยนะครับ
ก็คือเป็นเป็นรถศูนย์ Benz Thailand อยู่แล้ว
ใช่สีก็ตรงสเปคหมดนะ แล้วก็เดี๋ยวผมจะให้ดูตรงนี้ อ่า เดี๋ยวนะ นี่เป็น Elegant Package แท้ๆนะครับผม
โอ้โห
มาจากโรงงานเลย
สุดยอด
สุดจริง
มาดูทางด้านฝั่งแผงประตูคนนั่งหลังกันนะครับคุณผู้ชมครับ ต้องบอกคุณผู้ชมว่าฝั่งนี้เนี่ยกริปมากนะฮะ
ใช่
เหมือนกับไม่มีคนเคยนั่งเลยนะ
ใช่นี่ลายหนังลายหนังสวยๆนะลายไม้สวยมาก
ดูสิ สวยจริงๆไม่มีแตกหักไม่มีร้าว
ใช่แล้วก็มือโครเมียมเงาวับเลยนะ
อ่าเดี๋ยวเรามาดูความสมบูรณ์ของระบบไฟฟ้ากันครับ
ครับ
ครับผมระบบไฟฟ้านะครับ
นี่
นี่ครับลง
นี่ลงออโต้นะกดออโต้นะ
ลื่นๆเลยครับ ใช่ ลื่นๆเลยครับผม
ปกตินะครับอ่า
อ่ะมา ดูหนังภายใน
เดี๋ยวฝั่งนู้นก่อนสิโอ้
อ๋อโอ้ชอบลืมทุกทีเลย อ่านี่นะครับฝั่งนี้นะดูลายหนังนะครับผมเอ้ยขอโทษลายไม้เงาเงาสวยเช่นกันนะครับมือเปิดโครเมียมสวยๆเลยแล้วก็หนังสวยๆนะครับรายได้ไม่มีย่นนะครับนี่พี่ก๊อฟดูลำโพงนิดนึงสภาพสมบูรณ์นะ
อ่า อ่า ลำโพงก็ยังสวยนะ
นี่ผมเปิดประตูไปปุ๊บไฟมุมประตูติดเลยเห็นไหมสีแดงข้างล่าง
อ่า
นี่นะก็ใช้งานได้ปกตินะปิดกระดับ
อ่า
อ่าครับผมดูกระจกไฟฟ้านะครับผมนี่เป็นออโต้เช่นกันนะครับลงลื่นๆเลย ขึ้นขึ้นลงลื่นๆเช่นกันนะครับผม
แล้วต้องบอกคุณผู้ชมว่าอีกอย่างหนึ่งรถคันนี้เวลาเปิดขึ้นมาหอมมาก
ใช่กลิ่นหอมมาก
หอมจริงๆ โอ้
อ่ะนะมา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 ต่อเบาะหลังนี่นะครับเริ่มจากหัวหมอนเลยสภาพหนังสวยๆนะลายได้ลายของเส้นได้สวยๆนะครับผมชัดๆเลย
อ่ะ ลอยได้ไม่ใช่ลายได้ ลายได้ลายได้เจ้าแต่ลายได้เหรอลอยได้เออ
ขอโทษ ขอโทษครับลิ้นมันพันกัน
เออ
อ่าครับผมได้สวยๆนะครับชัดๆเลยแล้วก็ลายของหนังสวยๆนะครับผมไม่มีแตกขาดลายงานหักลายงานอะไรนะครับผม
อ่า อ่าเท้าแขนก็ยังอยู่ครบนะครับ
นี่แล้วก็ดูนี่ดูนี่นี่อยู่นะครับผม
โอ้โห
นี่สวยๆสมบูรณ์เลยกดตึ๊บ นี่ไง
ครบสมบูรณ์อ่ะคุณผู้ชม
ใช่แล้วก็สิ่งที่สำคัญก็คือนี่ขอม่านหลังก่อนเลย
อ่า
กดปุ๊บนี่ขึ้น
มีม่านอีก
ลื่นๆเลยครับผม
โอ้โห
ลงหน่อยลงหน่อยนี่
อ่า
ใช่ อ่าแล้วผู้ชมอาจจะสงสัยว่าดำๆนี่คืออะไรอันนี้คือเซ็นเซอร์ถอยเขานะ
อ่า
เวลาบอกว่าระยะใกล้ไกลหรืออะไรเดี๋ยวตอนขับรีวิวเดี๋ยวให้ดูอีกทีหนึ่งครับผม
และที่สำคัญอีกหนึ่งอย่างครับน้องอุ้มอย่าลืมครับ
ก็คือช่องแอร์ด้านหลังคันนี้
อ่า
ช่องแอร์ด้านหลังคันนี้คันนี้เป็นตัว Elegance ใช่ไหมเขาก็เลยได้แอร์แบบสามโซนมานะก็คือหน้าหนึ่งเอ้ยหน้าสองข้างคือคนขับหนึ่ง
อ่า อ่า
คนนั่งหนึ่งส่วนคนข้างหลังเนี่ยได้อีกโซนหนึ่งเลยก็คือในการเนี่ยปรับอุณหภูมิได้เห็นไหม นี่ผมปรับยี่สิบ สิบหกนี่ปรับปรับเป็น low ไปเลยนะ
อ่า
นะแล้วมันปรับพัดลมเองได้เลยนะนี่ นี่แรงๆเลย
ครบอ่ะ
ครบเลย
นี่แหละคือ Mercedes Benz
ใช่
นะฮะ ถึงช่วงทดลองขับจริงแล้วนะครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ผมกับน้องอุ้มนะครับก็นั่งอยู่ในเจ้า
ครับ
ดับเบิลยู สองศูนย์สี่ คันนี้
ครับผม
โอ้โห อากาศร้อนๆแบบนี้เจอรถแอร์เย็นๆแบบนี้ใจละลายครับคุณผู้ชม
สบาย ใช่
นี่จะให้ดูภายใน
ครับ
เป็นไงเป็นไง
สวยนะ
ดูสิ ดูสิโอ้โหไหนลองเปิดเก๊กาให้คุณผู้ชมดูดิ
นี่ปึ๊บมันก็จะเด้งออกมา
อ่าดูสิ
อ่าแล้วคืออยากให้พี่ก๊อฟสังเกตนิดนึงนะเดี๋ยวผมปิดลงไปใหม่
อ่า
ปึ๊บเดี๋ยวดูตอนเปิดนะคือตอนที่เราปิดเกียร์เงี้ยไม่ใช่ว่าจอเขาติดตลอดนะเขาดับนะ
อ่า
เพราะเวลาเราเปิดขึ้นมาอย่าดูสังเกตดีเนี่ยปึ๊บเห็นปะจอมันจะเพิ่งติด
อ่า
ก็คือผู้ชมสบายใจได้ว่าเวลาปิดจอปิดเกียร์ลงจอเขาได้พักทำงานไป
โอ้โห ใช้ได้เลย
ใช่
นี่นะครับปุ่ม control แอร์ต่างๆยังอยู่ครบอยู่ในสภาพที่ดีอยู่
ใช่ แล้วผมชอบแอร์เขานะนี่เวลาหมุนแบบได้อารมณ์สปอร์ตแต่ดังกลิกกิ๊กกิ๊กเนี่ยไง
ไฟฟ้า ใช่แต่ต้องต้องแนะนำว่าคุณผู้ชมตรงนี้เนี่ยต้องหมุนเบาๆนะ
ครับ
อย่าไปหนักมือมาก นะฮะเพราะตรงนี้เนี่ยมันสามารถสึกกร่อนได้ง่าย
ใช่
นะครับอันนี้คือเจ้าของเขาดูแลและรักษามาจริงๆนี่ครับดูปุ่มต่างๆนี่ม่านยังอยู่นะ
ใช่ครับ โอเคสวยๆใช่
อ่าดูสิ โอ้โห ถือว่าครบครันนะฮะซึ่งจะหาในสภาพแบบนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าค่อนข้างยากมาก
ใช่ ใช่ครับ
นะครับ นี่ดูสิ สวยจริงนะไม่มีย้อมแมวกันต้องบอกเลย
ใช่ นี่พี่ก๊อฟอยู่ข้างหลังมาดี ขออันนี้เลย
อ่า
มานขึ้นไปเลย นะขึ้นลื่นๆ
โอ้โห
สมบูรณ์ครับ
เฟี้ยวอ่ะ
ใช่ แล้วก็เมื่อกี้ที่เรารีวิวไปแล้วก็ลืมอีกอย่างนะพี่
อ่า
อ่ะ นี่ เห็นไหม มีคู่มือของ Mercedes-Benz Thailand
นี่เลย คู่มือยังอยู่ครบครบนะครับคุณผู้ชมครับ
ใช่
นี่ Benz Thailand นะ
ใช่ครับ
นี่ E-Class ตรงรุ่นนะ
ใช่
ครบเลย โอ้โห
นี่แล้วก็มีกระเป๋าด้วย กระเป๋าของเบนซ์ก็ยังอยู่
กระเป๋าก็ยังอยู่ครบครับคุณผู้ชม และต้องบอกคุณผู้ชมด้วยว่ารถคันนี้เนี่ยอย่างที่ผมบอกกันตั้งแต่แรกไปก็คือกุญแจสองดอก
ครับ
อยู่ครบนะครับ
ใช่
โอ้โหนี่ โทษทีนะไม่ค่อยถนัดนี่
<laughs>
มันเยอะคุณผู้ชมมันเยอะ
ใช่
มีเยอะมีครบหมดเลยโอ้โห แสดงว่าเขาเก็บรักษาอย่างดีจริงๆนะฮะอ่ะอุ้มเก็บให้หน่อย
ใช่ครับ อ่ะครับผม
เอาวางไว้ตรงนี้ก่อนนะอ่ะ
วางนี้ก่อน โอเค
อ้าวจัดไปนะครับเรื่องระบบการขับขี่นะครับคุณผู้ชม
อ่ะขอเริ่มจาก kick down นะครับ
โอ้โห
ปื๊ด
นี่มันคือคอมเพรสเซอร์ โอ้โห
อืม อ่ะเนินแล้วเนินละไหนเนินละเนินปุ๊บ
อ่าจับเลยนะครับกล้องตัวนี้ไม่มีการสั่นนะคุณผู้ชมอ่า
ไง นี่ จับอีกทีปึ๊บ
จับอีกทีหนึ่ง
นี่นุ่มๆเลยครับผม
อ่า
อ่ะขอเดี๋ยวทีเดียวเลย ขอ cruise control ก่อน นี่เอาเท้าขึ้นนะ
อ่า
เห็นป่ะหน้าจอขึ้นว่า cruise control หกสิบสองกิโลเมตรต่อชั่วโมง
อ่า
ใช้ได้ปกตินะ แล้วก็นี่ระบบริมกดปุ๊บตรงหัวไฟริมขึ้นเห็นไหม
อ่า
แล้วผมโยกเห็นไหมมันจะขึ้น limit ที่ห้าสิบแปด
อ่า
อ่าก็คือใช้งานได้ปกตินะครับผม แล้วก็ต่ออีกระบบนึงก็คือตรงเกียร์ ตอนนี้คือเราขับเป็นด้วยเกียร์ D ปกตินะ พอผมผลักซ้ายปุ๊บมันจะขึ้นเป็น
อ่า
Tiptronic เห็นไหมสาม สองอ่าผมปื๊ดขับออกเกียร์สอง ตบปุ๊บสาม สี่ พอขึ้นเป็น D ธรรมดาก็คือขึ้นเป็นโหมดเกียร์ก็คือเป็นเกียร์ห้าปกติครับผม
ก็คือใช้ได้สมบูรณ์หมด
ใช่
นะครับช่วงล่างเป็นยังไงบ้างอ่ะ
ช่วงล่างบอกได้เลยว่าสมบูรณ์แน่นอนครับ ไม่มีเสียงกุกกักอะไรเลย แล้วบอกเลยจังหวะเด้งเนี่ยแน่นๆเลยครับผม
อ่า
ส่วน feel ของมันเนี่ยก็จะออกกระด้างกว่าแบบพวกรถที่มันแบบเป็น E-Class หรือ S-Class ไป
อ่าแน่นอน
แต่มันก็ยังมีความนุ่มนวลของ Mercedes-Benz อยู่ ไม่ใช่ว่าแบบกระด้างจนนั่งแล้วแบบหูมันตึงตังจังเลย บอกได้เลย
เขาเรียกว่าได้ feel แน่น
ใช่ครับ
นะครับแล้วก็ไม่มีอะไรดังกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กให้แบบกวนใจ
ใช่
แน่นอนว่าคุณผู้ชมนั่งอยู่ในห้องโดยสารเนี่ยผมบอกเลยว่าเงียบมาก
ใช่
นะฮะ โอ้ยเอาอะไรอีกสภาพนี้
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวขอหาที่อีกนิดนึงที่บอกว่าจะให้ผู้ชมดูตรงเซ็นเซอร์ว่ามันใช้งานได้
อ่า
เดี๋ยวตอนนี้เราวิ่งถนนใหญ่ไปก่อน
ฟังราคาแล้วอย่าตกใจนะ
ใช่อ่ะแล้วเมื่อกี้
เพราะมันถูกและคุ้มมาก
ใช่แล้วเมื่อกี้ที่บอกอย่างนี้โหมดฟังก์ชันนี่นะ
อ่า
เป็นไงเครื่องเสียงบอกเลยเครื่องเสียงพอมาก
โอ้โห โอ้โห
นุ่มๆพอๆเลยครับผม
ครบครบครบ
ใช่ นี่เดี๋ยวข้างหน้ามีลานจอดละเดี๋ยวเดี๋ยวทำเดี๋ยวโชว์เซ็นเซอร์ให้ดู
อ่า แล้ว test เซนเซอร์ให้กับคุณผู้ชมได้ดูนะอันนี้ผมถ่ายไปยาวๆเลยนะนั่งในรถเนี่ยผมไม่ได้มีการตัดต่ออยู่แล้ว
ครับ ใช่
นะครับเพื่อที่จะให้คุณผู้ชมได้ เห็นแบบชัดๆนี่เดี๋ยวไหนกินข้าวเหรอ
<laughs> หิวข้าวหิวข้าวกินข้าวก่อน
<laughs> เอ
<laughs> อ่ะนี่
อ อ่ะ
นะผมเข้ามานะ
คุณนี่ก็สุดจริงๆนะเลี้ยวเข้ามาในร้านข้าวแล้วจะจ่ออะไรไม่ไปจ่อเซ็นเซอร์รถเขานะ
<laughs> นี่ไงก็ให้ดูนี่นี่ให้ตรงนี้ก่อน
อ่ะ อ่ะให้ดูก่อน
นี่นี่นี่ดูนี่ดูนี่ดูเซ็นเซอร์นะพอผมเข้าใกล้ไปเรื่อยๆ ปึ๊บ เห็นไหมเซ็นเซอร์วิ่งมาขึ้นมานะ
อ่ะขึ้นแล้วนะขึ้นแล้วนะ ขึ้นแล้วนะ
คือใช้งานได้ปกตินะแต่ขอไม่ชิดกว่านี้
อ่า ไม่ไม่ต้องชิดกว่านี้นะเพราะว่าคนนั่งทานข้าวกันอยู่เดี๋ยวจะมีปัญหา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะตกใจ
ใช่
อ่ะรบกวนพี่ก๊อฟมองตรงหัวสีดำด้านหลัง
อ่าสีดำด้านหลังนะ
นี่นะ
นี่ตอนนี้สองเม็ดนะ
อ่ะผมถอยไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ
อ่า
เห็นไหม
อ่าอ่าเห็นไหมขึ้นแล้วนะ
อ่ะเห็นปะเขาจะเริ่มมาละ
ก็คือจะเริ่มขึ้นถี่ขึ้นเรื่อยๆนะครับคุณผู้ชม
เห็นไหม ใช่เห็นไหมก็คือใช้ได้งานได้ปกตินะ
อ่าพอแล้วเออ
นี่ ขอขอไม่ชิดมาก
ใช่เพราะคนข้างในเขาเดี๋ยวเขาตกใจ
ครับ
อ่านะฮะ ก็ใช้ได้ทุกอย่างครบครันนะครับยังตอนนี้ยังไม่เจอว่าอะไรที่มันใช้ไม่ได้นะครับต้องบอกคุณผู้ชมแบบตรงๆเลย
ใช่ ครับ
นี่นะครับแอร์บงแอร์แบ็กไม่เคยแตกนะครับอ่าไม่ต้องห่วง
<laughs> ไม่เคยแน่นอนการันตีเลย
ซื้อให้ทันโทรให้ทันจองให้ทันช้าอดห้ามโวยเด็ดขาด เป็นยังไงกันบ้างครับคุณผู้ชมครับกับเจ้า W สองศูนย์สี่ C สองร้อย อย่าลืมนะว่าคันนี้เนี่ยเป็นแพ็กเกจ Elegance
ใช่ครับผม
และออปชั่นทุกอย่างใช้ได้หมด
ใช่
รถสวยกริบ
ครับ
น้องๆป้ายแดง
ใช่ต้องใช้คำว่าสวยมาก
เราจะบอกคำว่าป้ายแดงไม่ได้
ใช่
เพราะว่ามัน หลายๆคนเขาแบบเขาไม่เข้าใจอ่ะบางคนเราบอกว่ารถมือสองเนี่ยมาโอ้ย
ใช่ครับผม
ไอ้นู่นไอ้นี่เต็มไปหมดเลยจุกจิกมาก
ครับผม
ผมบอกเลยไม่ต้องมานะฮะนี่เราขายรถมือสองแต่สภาพใกล้เคียงกับป้ายแดง
ครับ ใช่ครับผม
สภาพนี้ผมบอกว่าหายากแน่นอนวันนี้ผมจัดให้กับคุณผู้ชมนะครับต้องบอกว่าในราคาโคตรถูก
ครับ
เอาเท่าไหร่ดีวะ เอาไป ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับคุณผู้ชมครับ
ครับผม
จัดไฟแนนซ์ได้ด้วยดาวเท่าไหร่ดีครับน้องอุ้ม
ดาวเริ่มต้นที่ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทครับผม
ก็ถือว่าดาวไม่เยอะ ผ่อนกันแบบสบายๆไปนะครับซื้อสดมีส่วนลดให้นะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับเมกะโมโตครับ
ใช่ ครับผม ครับ ครับ
อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด subscribe ไว้นะครับ
เพื่อที่คุณผู้ชมนะครับจะได้ไม่พลาดรถที่เข้ามาใหม่ในทุกๆวันจากร้านเมกะโมโตนะครับ